ครับผมก็นะครับ มาอีกแล้วนะครับ แอดเปิลนะครับ ก็มาตามสัญญานะครับ สัญญาณที่นี้ นะครับ คือตัวไหน นะครับ ก็จะเป็นชุด 2 ตัวบน นะครับ 9 ชุดและ 2 ตัวล่าง 9 ชุด นั่นก็คือเป็นชุด บนล่าง นั่นเองนะครับ ถามว่าชุดนี้นะครับเป็นชุด9 ชุดตรง นะครับ 9 ชุดตรงนะที่นี้นะครับ ตามสถิติแล้วนะครับ 16 พค นะครับ ก็เข้าล่าง 06 แล้ว นะครับ เป็นชุดเก่า นะครับ งวดที่แล้วหลายท่านคงเห็น นะครับ 2 พฤษภาคม 65 นะครับ 9 ชุดนี้นะครับ ก็มีสมาชิก นะครับผมหลายคนหลายท่านเลยนะครับ ที่ ทักเข้ามานะครับ บอกอยากได้ชุดนี้ นะครับ งวดที่แล้วนะครับ 642 บน 919 บน 18 618 บน 867 บน 05 บน 905 นะครับ ส่วนอันนี้ 597 บน อันนี้ก็ 508 บน นั่นก็หมายความว่านะครับ สูตรนี้เนี่ย คือหลายท่านคงเห็นแล้วแหละนะครับ เห็นแน่นอนนะครับ เข้าทั้งหมดเนี่ย 7 งวด 8 งวดแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ย 1 มิถุนายนนะครับ ผมก็เลยจัดให้สมาชิกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ชุดนี้ แอดเปิลย้ำว่าเป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าที่มันเดินดีนะครับ ผมก็นำมาลง ส่วนชุดไหนที่ แอดเปิลบอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ หลายท่านหลายคนเข้าใจคำว่าสูตรหวย แต่หลายท่านหลายคนนะครับ เข้าใจแต่ยังมีอคติที่ว่า แม่นเกิน ถูกเกิน แต่ก่อนไม่เห็นอะไรอย่างนี้ ก็นั่นหมายความว่าอคติของท่านนะครับ อคติของท่านเองนะครับ เราลดอคติลงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า หลายช่องหลายอาจารย์ หลายนักคำนวณนะครับ เพราะว่าท่านไม่ได้บอกว่า ตัวเลขเนี่ยที่ท่านคำนวณเนี่ย จะต้องถูกถึง 100% แต่ที่ท่านนำมาลงเนี่ยเพราะว่าจะเก็บสถิติ นะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ตัวเลขที่คาดว่าน่าจะมาเท่านั้นนะครับท่านที่เข้าใจตรงนี้ แอดเปิลขอบพระคุณนะครับ ขอให้ท่านนะครับ ร่ำรวยนะครับคำว่าแนวทาง 1 มิถุนายนนะครับ1 มิถุนายน ใครที่ยังไม่ได้แอด AP77 แอดเปิลฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนะแอด AP77 แอดกันเข้ามานะครับ แอดเข้ามาแล้วนะครับ คาดว่านะครับ น่าจะได้แล้วแหละครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งนะครับบน นะครับเลขวิ่ง นะครับล่าง เอาละทีนี้ นะครับอย่าลืมนะครับ @ap77 นะครับตามช่องทางที่ Apple แนะนำย้ำว่าติดตาม Apple เข้ามาเท่านั้นนะครับ1 มิถุนายนนะครับ Apple มี ชุด2ตัวบนล่างนะครับทนคำเรียกร้องนะครับไม่ไหวจริงๆก็จัดให้เลยนะครับ155010นะครับมาพร้อมกันคำนวณเลยครับ Apple นะครับ1 5 5นะครับ0 1 2 2ตัวล่างของเรานะครับก็คือ06นะครับ06นะครับหลายท่าน นะครับอยากได้สูตรนี้มาผมจัดให้เลยนะครับผมนะ เรามาหลัก10กันก่อน นะครับ หลัก10 Apple จะใช้10บวก10บวก5คงที่10บวก10บวก5คงที่นะครับ10บวก10นะครับก็คือ1บวก0นะครับได้1นะครับ1บวก5นะครับเป็น6มาครับเราใส่เลยตัวแรก6ตัวนี้นะครับเพิ่มไป1นะครับเรา6บวก1เป็น7นะครับ7ตัวนี้เพิ่มไป3นะครับ7บวก3เป็น10มาอีกแล้วครับเลข0กับเลข6จะติดมาอีกหรือเปล่า นะครับตรงนี้ จะติดมาอีกหรือเปล่านะครับถัดมาหลักหน่วยนะครับก็คือเราจะนำหลักแสนบวกหลัก10 2ครั้งหลักหน่วย1ครั้ง นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก2นะครับผมเป็น5 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก1เป็น7นะครับและแอดเปิลเชื่อว่าถ้าตัวเลขชนอย่างนี้ ผมว่าต้องมีเดินไม่บนก็ล่าง นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบสถิติดูเดี๋ยวผมจับคู่ไว้ก่อนนะครับ6 5 6 6 6 7และ75นะครับ76 77นะครับและ05 06 07 2 4 6 8 9 ชุด นะครับและผมเชื่อว่านะครับตัวเลขที่ชนเนี่ย ก็คือเลข6และเลข7และผมก็เชื่อว่าเลข6เลข7เนี่ยต้องมีติดมาไม่บนก็ล่าง ทำไมถึงเชื่อมั่นอย่างนี้เดี๋ยว Apple ให้ดู นะครับ อย่างเช่น งวดนี้ นะครับ และก็งวดนี้ นะครับ งวดนี้ งวดนี้งวดนี้งวดนี้โดยเฉพาะไอ้ชุด3ตัวบนเนี่ย นะครับ3ตัวบนนี้มันชอบมาหรือเกินอย่างเช่นงวดแรกเนี่ย นะครับ308ออก308งวด2ออก597เราได้เฉพาะ97นะ ถัดมานะครับ905เห็นไหมครับ905เรามา3ตัว นี่905เลย ถัดมา867เราเว้นไปงวดหนึ่งนะครับเราเข้า2ตัว ถัดมา618นี่เข้าแล้ว เข้าปุ๊บมันจะมาเว้นปั๊บ อันนี้ก็91 919เว้นทีนี้ก็ต้องมาเข้า นะครับถ้าเข้าแล้วมันก็จะมาเว้นอีกงวดหนึ่งในชุด3ตัว นี่ครับเว้นไป ทีนี้เนี่ยถามว่างวดนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะมา3ตัวได้ไหม โอกาสที่มันจะมาเนี่ยผมว่ามีนะครับมีแน่นอน นะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของFC ทุกท่านแล้วกันนะครับ Apple ก็คำนวณให้นะครับในเมื่อท่านขอมานะครับอย่างเช่น นะครับ16นะครับพค ก็เข้า นะครับ06เต็มๆนะครับงวดก่อนนี้ที่หลายท่านถามหาอยากได้ชุดนี้642นะครับ ก็เข้า นะครับ ฉะนั้นเนี่ย1มิถุนายน Apple ให้แล้วนะก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วกันนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นFC เก่า FC ใหม่นะครับผมเดี๋ยวทีนี้ นะครับใครรอชุด นะครับหลักหน่วยบนเทียบชน4สูตร และพร้อมสรุปให้ นะครับ พร้อมแล้วนะครับหลักหน่วยบนในคลิปหน้า นะครับจะได้ไล่เรียงกันไปทีละชุด นะครับตัวนี้หลักหน่วยเดี๋ยว Apple จะสรุปให้เลย4สูตรอันนี้2สูตร นะครับส่วนนี้อีก2สูตร นะครับและชุดนี้ สรุปให้ทั้งหมด4สูตรเหมือนกันนะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปด้วยกับชุด2ตัวบนล่าง9ชุดละกันเป็นชุดเก่านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ